สวัสดีครับ ผมก้องนะครับจาก Big Eye Coffee นะฮะ วันนี้จะมารีวิวนะฮะเครื่องกาแฟตัวหนึ่งให้ ท่านผู้ชมดูนะฮะเครื่องกาแฟรุ่นนี้นะฮะเรียกว่า espressotoria นะฮะเป็นแบรนด์ sub-brand จาก Vittoria Coffee นะครับเป็นแบรนด์ Coffee ที่ดังมากๆในออสเตรเลียนะฮะเอาโอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะหาว่าจะเข้าเนื้อหามากเกินกลัวจะหลับซะก่อนนะครับ เราจะมากดกาแฟให้ดูกันเลยนะครับ วิธีใช้นะครับง่ายมากๆนะครับเครื่องกาแฟแบบนี้นะครับเรียกว่าเครื่องกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับแบบ Single Serve นะฮะหรือว่าแบบกินทีเดียวนะครับ เวลาจะใช้เนี่ยฟังก์ชันมันก็จะมีง่ายๆนะครับจะมีปุ่ม2ปุ่มอยู่ด้านบนนะครับปุ่มหนึ่งจะเป็นแบบกดช็อตสั้นนะครับอีกปุ่มหนึ่งจะเป็นแบบกดช็อตยาวนะครับเวลาเราใส่แคปซูลนะครับแบบเมื่อกี้ที่ผมทำนะฮะเราก็แค่เปิดฝาด้านบนออกมานะครับใส่แคปซูลลงไป แล้วก็กดปุ่มนะครับโอเค เรามาดูตรงนี้มานะครับ อันนี้เป็นหัวจ่ายนะครับ กาแฟของท่านจะออกมาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นฐานรองแก้ว แล้วก็เวลาเกิดการหกนะฮะ มันก็จะซึมลงไปข้างล่างเนาะ โอเคครับ แล้วส่วนของฐานเนี่ยก็สามารถแยกออกได้นะครับถ้าแบบเมื่อกี้ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบช็อตสั้นนะครับ แก้วก็จะได้แก้วเล็กๆเนาะ ถ้าเอาตรงนี้ออกมาเนี่ย แล้วก็เอาแผ่นนี้นะครับกลับไปใส่ ก็จะได้เป็นแก้วยาวนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งสองแบบเลย สะดวกกันเลยทีเดียว โอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ เดี๋ยวทำกาแฟให้ดูเนาะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะทำอะไรได้ก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ที่เครื่องด้านข้างนะฮะ แล้วก็ส่วนนี้ที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ากาแฟเอสเปรสโซ่ที่ดีเนี่ยมีส่วนประกอบ 2 อย่างนะฮะ1คือน้ำใช่ไหมครับ2คือกาแฟนะครับน้ำนี่ก็จะเป็นแท้งน้ำอยู่ด้านหลังนะครับความจุ 1 ลิตรนะฮะวิธีเติมก็ง่ายๆนะครับ เติมได้ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 คือถอดแท้งน้ำออกมาแล้วก็ไปเติมนะฮะแบบที่ 2 ก็คือประกอบแท้งน้ำกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดฝาด้านหลังขึ้นนะครับ แล้วก็เอาขวดน้ำมานะฮะแล้วก็เติมลงไปนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ น้ำเนี่ยผมอยากให้ใช้เป็นน้ำกรองนะครับ เพราะว่าน้ำประปาเมืองไทยก็คุณภาพก็ไม่ดีเท่าน้ำขวดอยู่แล้วนะครับ หรือน้ำกรองโอเค วันนี้เราจะมาลองกิน กาแฟ ของ espressotoria กันนะครับแคปซูลนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับจะมีอยู่ 4 แบบที่เลือกด้วยกันนะฮะมีมากมายนะฮะให้ท่านได้เลือกไม่ว่าจะเป็น decaf เองหรือว่าแบบอิตาเลียนนะครับหรือว่า Prima Qualità มีตั้งแต่ Medium Roast ไปจนถึง Dark Roast นะครับ ตัวที่ผมจะกดให้ดูนะครับเป็นตัวAurora นะครับอิตาเลียนนะฮะ ได้ความรู้สึกแบบเอสเปรสโซ่อิตาเลียนแท้ๆแน่นอนนะครับโอเคตอนนี้เครื่องเปิดแล้วนะครับ ไฟ 2 อันที่ปุ่มกดเนี่ยจะกระพริบนะฮะถ้ากระพริบเนี่ยหมายความว่ากำลัง warm อยู่นะครับแต่ถ้าติดค้างแบบนี้แสดงว่าเครื่องเนี่ยเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้นะฮะโอเคแบบที่บอกนะครับนี่แคปซูลนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะฮะ ใส่แคปซูลลงไปครับ แล้วก็ปิดฝาครับ โอเคเท่านี้เองนะฮะแล้วก็กด โอเค นี่ครับ ออกมาอย่างสวยงามนะครับ ระหว่างที่เรารอกาแฟนะฮะไม่เกิน 20 วินาทีจะมาพูดถึงข้อดีของมันนะครับ 1 คือมันใช้ง่ายมากๆนะฮะปกติถ้า ไปกินกาแฟเนี่ยเราเห็นเครื่องกาแฟเยอะแยะเลยเนาะมีทั้งเครื่องกาแฟ เครื่องบดกาแฟ เครื่องตีนมนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องกาแฟที่ทำกาแฟได้ดีมากๆ เหมือนมีบาริสต้าชาวอิตาลีมาทำให้ท่านกินเองเลยนะฮะที่บ้าน โดยกินพื้นที่น้อยมากๆนะฮะแล้ว ไม่ว่าคุณพ่อหรือคุณแม่จะอายุเยอะแค่ไหนนะครับ แค่กดปุ่มเดียวก็ใช้ได้นะฮะมันคือความง่ายและความพิเศษของเครื่องกาแฟแบบนี้นะครับ แบบที่2นะฮะคือ คุณภาพของกาแฟนะครับ ปกติกาแฟเนี่ยถ้าเราบดทิ้งไว้เนี่ยหรือว่าการเก็บรักษาไม่ดีเนี่ยสักพักกาแฟก็จะเหม็นหืนนะฮะใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่ากาแฟของเราเนี่ยอยู่ในแคปซูลนะฮะพออยู่ในแคปซูลเสร็จเนี่ย มันสามารถกักเก็บความสดของกาแฟได้ถึง 2 ปีเลยทีเดียวนะฮะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ เยี่ยมครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านะฮะหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ การทำกาแฟจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ และเป็นเรื่องที่ประหยัดอีกด้วย เครื่องตัวนี้ถามผมว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ 7,900 บาทนะฮะหลายท่านอาจจะคิดว่าแพง นะครับ แต่ว่าเครื่องกาแฟแบบนี้นะครับ สามารถทำกาแฟให้ท่านได้อย่างคุณภาพเหมือนบาริสต้าอิตาลีมาชงให้นะฮะโอเคครับ ในส่วนของแคปซูลนะครับ แคปซูลแบรนด์ของ espressotoria นะฮะที่ Big Eye Coffee เนี่ย เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 4 แบบนะฮะแบบแรกแบบที่ผมทำไปเมื่อตะกี้นะครับ นี่เลยแคปซูลสีแดงนะครับ มีธงชาติอิตาลีอยู่นะฮะเขาเรียกว่าคาเฟ่ออโรราอิตาเลียนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาแฟ blend นะฮะระหว่างอาราบิก้านะครับกับโรบัสต้านะฮะให้รสชาติแบบอิตาลีแท้ๆกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคอกาแฟที่ชอบกาแฟเข้มนะฮะมี body ที่เต็มนะครับและสไตล์อิตาลีนะฮะตัวนี้ใช่เลยนะฮะเป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับท่านนะครับ โอเคนะฮะมีหลายๆท่านถามมานะฮะว่าโอเคแคปซูลเนี่ยแคปซูลละเท่าไหร่ผมจะบอกว่า1แคปซูลเนี่ยมีมูลค่าที่ผมขายนะฮะ30 บาท 30 บาทบางท่านบอกโอ้โหทำไมราคาสูงอย่างนี้ผมจะพูดให้ฟังนะครับ30 บาทเนี่ยกาแฟที่ท่านหาทานนะครับเดี๋ยวนี้กาแฟคุณภาพแบบนี้นะฮะหาทานไม่ได้แล้วนะครับ30 บาทถ้าท่านเข้าไปตามห้างหรือตามโรงแรมนะครับกาแฟร้อนแบบนี้นะฮะมูลค่าน่าจะสัก90 ถึง 120 บาท อันนี้30 บาทนะฮะท่านได้ทานกาแฟ ที่มีรสชาติเหมือนไปทานที่อิตาลีจริงๆนะฮะ สุดยอดนะครับราคานี้ไม่แพงเลยนะครับโอเคเรามาต่อกันในส่วนของกาแฟนะฮะ แบบที่2เอาตัวนี้ละกันนะครับเป็น Cafe Aurora Espresso นะครับต่างกับตัวแรกยังไงนะครับตัวนี้เป็น Medium to Dark Roast นะฮะ จะเป็น Arabica 100% เนี่ยนี่เป็นข้อดีของมันนะฮะสำหรับคอ Arabica โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ผมโดยส่วนตัวแล้วผมชอบเป็นอันดับหนึ่งนะครับในตัวนี้ด้วยกันโอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้โอเค Prima Qualita นะครับ เป็น blend นะฮะ ระหว่าง Robusta กับ Arabica นะฮะ ตัวนี้จะเป็น Medium Body นะฮะสำหรับคนชอบกินกาแฟที่มีรสติด acid นิดหน่อยนะฮะ ตัวนี้จะสำหรับเพื่อนผมเป็นคนใต้นะฮะ เขาจะชอบกาแฟตัวนี้มากนะฮะ อันนี้แนะนำสำหรับคนกาแฟที่ชอบแบบ medium roast medium to light นะฮะ ออกเปรี้ยวนิดนึงกำลังอร่อยหอมๆนะครับ โอเคครับ ตัวสุดท้ายเราจะแนะนำกันตัวนี้นี่ตัวโปรดของผมเลยทีเดียวสำหรับเวลาที่ผมกินกาแฟหลายๆแก้วแล้ว แต่ยังอยากซึมซับกลิ่นของกาแฟอยู่ผมทานตัวนี้นะฮะ เป็น Cafe Aura Decaffeinated นะฮะ 99.9% caffeine free นะฮะ สามารถ enjoy taste ของกาแฟได้กลิ่นหอมของกาแฟได้ แต่ไม่มีคาเฟอีนนะฮะ 3 ตัวนี้นะครับมาในกล่องแพ็กเกจประมาณนี้นะฮะ แพ็กเกจเนี่ยบรรจุ 12 แคปซูลนะครับ ผมขายแคปซูลละ 30 บาทนะฮะ 30คูณ12 1 กล่อง 360 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกกว่าไปกินข้างนอกตั้งเยอะนะครับ คำถามสำคัญอีกคำถามนะครับ สั่งซื้อได้ที่ไหนครับ เรามี Facebook นะครับ เป็นช่องทางที่เราใช้สื่อสารกับลูกค้านะฮะช่องทางใน Facebook เนี่ย Facebook ของเราคือ www.facebook.com นะฮะ Big Eye Coffee Thailand นะครับ เข้าไป search ดูกันได้นะฮะ แบบที่ 2 ก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราเลยครับ www.bigeye.coffee เลยนะครับ ไม่ต้อง .com นะฮะ เราเป็น bigeye.coffee นะครับ วิธีที่ 3 ครับ คือ add ไลน์เรามานะฮะ ไลน์เราก็สะกดง่ายๆครับ Big Eye Coffee นะครับ add มาแล้วเจ้าหน้าที่ของเราจะตอบคำถามของท่านนะฮะ อย่างที่ 4 คือฮอตไลน์ของเรานะครับ 0811414115 นะครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็พร้อมจะตอบคำถามคุณทุกท่านเกี่ยวกับเครื่องกาแฟ หรือว่าผลิตภัณฑ์กาแฟอื่นๆนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณเวลาของทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะฮะ และผมก็อยาก present อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเครื่อง espressotoria เนี่ยเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่ที่ทำให้ชีวิตในการกินกาแฟของคุณเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าใครๆก็ใช้ได้ครับแค่กดปุ่มเดียวนะฮะคุณพ่อก็ใช้ได้คุณแม่ก็ใช้ได้นะฮะไม่ต้องไปซื้อเครื่องกาแฟใหญ่ๆมานะฮะมานั่งบดนะฮะเอากาแฟมาใส่กรุ๊ปนะฮะกดออกมานะฮะและกินที่ด้วยครับเครื่องตัวนี้น้อยเดียวนะฮะกินที่น้อยมากๆนะฮะอย่างที่2ก็คือข้อดีของมันเนี่ยก็คือคุณภาพของกาแฟครับกาแฟถูกเก็บไว้ในแคปซูลนะครับเป็นกาแฟคุณภาพนะฮะมีอายุ ใช้ได้เนี่ย2ปีสดๆใหม่ๆนะฮะกาแฟบางท่านเนี่ยเอาไปบดไว้นะฮะทิ้งไว้แป๊บเดียวก็เหินแล้วครับบางท่านยังไม่บดนะฮะแต่ปิดซองไม่ดีก็ใช้ไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะเสียดายนะครับสู้ซื้อแบบนี้ดีกว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะอย่างที่3ก็คือประหยัดด้วยนะครับท่านเนี่ยปกติเวลาไปซื้อกาแฟด้านนอกนะครับกาแฟร้อนแบบนี้ดีๆแบบนี้คุณภาพแบบนี้ราคาอันนี้แค่30บาทนะครับ30บาทหาไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวนี้ค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะฮะ30บาทก็กินได้ แทบจะไม่ได้เลยดีกว่าต่างจังหวัดก็ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นความคุ้มค่านะฮะและ สุดท้ายนะฮะสุดท้ายจริงๆ ยังมีให้เลือกถึง 4 แบบด้วยกันนะฮะมีแบบ decaf อีกต่างหากนะฮะอย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ Facebook ของเรานะฮะ Big Eye Coffee Thailand นะครับ หรือโทร 081 141 4115 ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ